สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ แล้วก็มารีวิวสวนว่า ตอนนี้มีอะไรบ้าง อัปเดตสวน ตรงนี้มี ต้น อืมนึกชื่อไม่ออก เออถั่วพูค่ะ แล้วนี่ต้นกล้วยบูจะปลูกไว้
อ่า อืม
นี่ต้น ต้น ต้นผัก
ต้นแค
เคเค มะเขือพวงมะละกอนะคะ อันนี้ตรงนี้กระเจี๊ยบ
อืม
ยังไม่ได้เก็บเลยจะเก็บไปขายลูก อันนี้ต้องโละทิ้งค่ะโละทิ้ง เพราะมัน อยู่นานเลย มันนานแล้ว
<coughs> นี่อะไรแปลงใหม่เราเนี่ย
อันนี้ก็เป็น ถั่วเหมือนกัน ถั่วแล้วก็จะปลูกยาวนู่นเลย
อืม
นู่นตรงนี้ก็มีต้นถั่ว
อืม
แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ มี รอบๆนี่มีแต่ต้น มะม่วง นี่คือต้นมะเขือ
มะเขือเราโตยัง
โตแล้ว
อัปเดตดิ
ต้นต้นต้นเท่านี้สามารถมีลูกได้แล้วนะ แต่
จริงอ่ะ
ไม่มีดอก
นี่คืออะไร
นี่ค่ะทุกคน หญ้าหญ้าหมันไส้ก็เลยตัดมันทิ้งออกไปเลย
อืม
นี่สองสามต้นเลย
ไม่อยากมันเกะกะเหรอ
ถั่วฮะ
มันเกะกะใช่ไหม
ใช่ นี่คือถั่วแล้ว
ถั่วเราใช่ไหม
แล้วทำไมมันมัน นี่ทุกคน ดูสิอันนี้สามารถเก็บได้แล้ว
อือฮะ ไหนดูดิ
จริงๆมีอันยาวกว่านี้นะแต่ตรงนี้
อือฮึ
ต้องเดิน เก็บได้ยาก
ไว้เก็บพรุ่งนี้
เนี่ยมันจะยาวได้ประมาณนี้เลย
อือฮึ
มันยาวได้กว่านี้ด้วยนะทุกคน
ไว้เก็บพรุ่งนี้
ใช่ ทีนี้แล้วก็เดินไปตรงนี้คิดว่า มันจะยาก นี่ตรงนี้ยังไม่ได้รื้อเลย ไม่ได้รื้อเลย นี่ทุกคน แตง
อ้าวต้นตายมาแล้ว
แต่ที่ แต่ที่เห็นเหลืองๆนี่ไม่ไม่ต้องแปลกใจอะไรนะคะยังไม่ได้เก็บ
อือฮึ
มันอันนี้ปลูกไว้กินเฉยๆถ้าบางทีได้เยอะๆก็จะเอาไปขาย ถ้าเอาไปขายได้เงินเยอะ อืม มีอันใหญ่กว่านี้ด้วยทุกคน
เธอเอาไปทำอะไรเนี่ย
เอาไปทำตำแตงทำตำกินเอง แล้ว ตรงนู้นน่าจะเป็น แตงมั้งที่ ที่โละทิ้ง
อือฮึ
นี่ตรงนี้นะคะ ทำผุก็เลย ขึ้นตรงนี้ดูก่อนว่ามีมีลูกไหมมีลูก แต่ลูกหายตอนเนี้ย หายไปแล้ว
อืม
อืม อืม ในเนี้ยมีทั้งถั่ว ทั้งแตง ทั้งมะระ
อื ม
three in one
อืม
three in one เลยนะจ๊ะทุกคน นี่มีเก้าอี้ให้นั่งพักด้วย เก้าอี้นี่สบายมากเลย แข็งโป๊ก
อืม
แล้วก็มีจริงๆมีเปลตรงนู้น มีเปล มะม่วง มีทุกอย่างเลย
อืม
ดูสิ แล้วตรงกอตรงนู้นมีกล้วย มีมะพร้าว
ไป โอเค
ข้างหลังนู่นมีไผ่
โอเค
โอเค บ๊ายบาย